คนไร้ความสามารถคือบุคคลวิกลจริตที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ ซึ่งต้องเป็นบุคคลที่ขาดความรู้สึกผิดชอบ มีอาการผิดปกติทางจิตควบคุมสติไม่ได้ และขาดความรับผิดชอบอย่างรุนแรง เช่น โรคสมองฝ่อโรคความจำเสื่อมอัลไซเมอร์ สมองเสื่อมขั้นรุนแรง สมองเจ็บป่วย ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ไม่สามารถประกอบกิจการงานและทำภารกิจส่วนตัวหรือช่วยเหลือตัวเองได้ ต้องมีคนคอยดูแลตลอดเวลา ซึ่งต้องจัดให้อยู่ในความดูแลของผู้อนุบาลเป็นคนไร้ความสามารถ ไม่สามารถทำนิติกรรมได้ด้วยตนเอง แม้เป็นเรื่องเฉพาะตัวผู้อนุบาลเป็นผู้ทำการแทนทั้งหมด นิติกรรมที่คนไร้ความสามารถทำลงไปตกเป็นโมฆียะ ซึ่งผู้อนุบาลอาจบอกล้างหรือให้สัตยาบันได้ในภายหลัง ตามปภพมาตรา ยี่สิบเก้า แต่บางนิติกรรมต้องได้รับอนุญาตจากศาลก่อน ตามปภพมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คนเสมือนไร้ความสามารถคือผู้ที่ศาลได้สั่งให้เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถ ตามปภพมาตรา สามสิบสอง วรรคหนึ่งหนึ่ง มีกายพิการจนไม่สามารถทำการงานได้ด้วยตนเอง เช่น หูหนวกตาบอดเป็นใบ้แขนขาดขาขาดอัมพาตเคลื่อนไหวตัวไม่ได้ ซึ่งอาจเป็นมาโดยกำเนิดหรือเกิดขึ้นภายหลัง เช่นจากอุบัติเหตุโรคภัยไข้เจ็บชราภาพเป็นต้น ผลของกฎหมายการเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถ จัดให้อยู่ในความดูแลของผู้พิทักษ์ ทั้งในเรื่องความเป็นอยู่และนิติกรรม ซึ่งจะต้องได้รับความยินยอมจากผู้พิทักษ์ก่อน มิฉะนั้นจะตกเป็นโมฆียะตามปภพมาตรา สามสิบสี่ ผู้ที่มีสิทธิร้องขอตามปภพมาตราเศษ ยี่สิบแปด ส่วน สามสิบสอง มาตรา ยี่สิบแปด บุคคลวิกลจริตผู้ใด ถ้าคู่สมรสก็ดี ผู้บุพการีกล่าวคือบิดามารดาปู่ย่าตายายทวดก็ดี ผู้สืบสันดานกล่าวคือลูกหลานเหลนลื่อก็ดี ผู้ปกครองหรือผู้พิทักษ์ก็ดี ผู้ซึ่งปกครองดูแลบุคคลนั้นอยู่ก็ดี หรือพนักงานอัยการก็ดี ร้องขอต่อศาลให้สั่งให้บุคคลวิกลจริตผู้นั้นเป็นคนไร้ความสามารถศาลจะสั่งให้บุคคลวิกลจริตผู้นั้นเป็นคนไร้ความสามารถก็ได้ บุคคลซึ่งศาลได้สั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถตามวรรคหนึ่ง ต้องจัดให้อยู่ในความอนุบาล การแต่งตั้งผู้อนุบาลอำนาจหน้าที่ของผู้อนุบาลและการสิ้นสุดของความเป็นผู้อนุบาล ให้เป็นไปตามบทบัญญัติบับห้าแห่งประมวลกฎหมายนี้ ตรา สามสิบสอง บุคคลใดมีกายพิการหรือมีจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ หรือประพฤติสุรุ่ยสุร่ายเสเพลเป็นอาจิน หรือติดสุรายาเมาหรือมีเหตุอื่นใดทำนองเดียวกันนั้น จนไม่สามารถจะจัดทำการงานโดยตนเองได้ หรือจัดกิจการไปในทางที่อาจจะเสื่อมเสียแก่ทรัพย์สินของตนเองหรือครอบครัว เมื่อบุคคลตามที่ระบุไว้ในมาตรา ยี่สิบแปด ร้องขอต่อศาลศาลจะสั่งให้บุคคลนั้นเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถก็ได้ สรุปคนไร้ความสามารถหมายถึงบุคคลวิกลจริตที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถผลทางกฎหมาย ไม่สามารถทำสัญญาหรือนิติกรรมใดๆได้เอง ต้องมีผู้อนุบาลทำแทนทั้งหมดคนเสมือนไร้ความสามารถหมายถึง คนที่ยังไม่ถึงขั้นวิกลจริตแต่มีปัญหาที่ทำให้จัดการเรื่องของตนเองไม่ได้ เช่น พิการร่างกายรุนแรงจิตไม่สมประกอบใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายติดสุรา ยาเสพติดผลทางกฎหมาย ต้องมีผู้พิทักษ์ดูแลหากทำสัญญาบางอย่างโดยไม่ได้รับความยินยอม นิติกรรมนั้นเป็นโมฆียะ ยกเลิกได้ วิธีการจำแบบง่ายๆคนไร้ความสามารถศาลสั่ง ทำอะไรเองไม่ได้และต้องมีผู้อนุบาล และคนเสมือนไร้ความสามารถศาลสั่ง ทำบางอย่างได้และต้องมีผู้พิทักษ์ทรัพย์ยินยอม